Toyota Vigo เข้าใหม่นะครับ เป็น Vigo ตัวแรกเลยนะคันนี้ Vigo ตัวแรกนะ ปี สองพันสี่ ดูคมกระดุมนะ diamond cut สีแดงเจ็บๆแบบนี้ นะครับ คันนี้รถนะมีทรงเลยทำล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะ ช่วงล่างเจ้าของเดิมทำมาให้ใหม่หมดแล้วนะ เปลี่ยนโช้คหน้าหลังมาสี่ต้นเลย นะครับ คันนี้ผมขายในราคา สองแสน บาทถ้วนนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่ผมเลทอโต้นะครับ วันนี้ผมเอารถบ้านนะเข้ามานะ คันนี้เป็นรถ turn ลูกค้ามา turn นะแต่ผมแจ้งก่อน นะครับ คันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ ผมเก็บงานไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ ขายตามสภาพเลยนะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสี่ นะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับโฉมแรก นะครับ นะเป็น Vigo โฉมแรก เครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ Intercooler นะครับ คันนี้ลูกค้าเอามา turn ไว้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ได้ สี่ ประตู นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เช็คมาแล้วไมล์แท้นะ รถสวยนะ รถมาจากเชียงใหม่ทะเบียน หกสอง นะครับ คันนี้ขายตามสภาพแบบนี้เลยนะ ราคานะครับ เปิดขายไว้ที่ สองแสนห้าพัน บาทนะ เปิดไว้ก่อน สองแสนห้าพัน บาท ถ้าใครสนใจนะ อยากซื้อเงินสดก็โทรเข้ามาพูดคุยต่อรองราคากันได้ นะครับ เปิดไว้ที่ สองแสนห้าพัน บาท รถเลขไมล์แสนเจ็ดนะครับ ช่วงล่างจัดมาใหม่นะ ดีเลยสวยเลยนะ โช้คอัพหน้าหลังทำใหม่หมดนะครับ ไฟหน้านะ แท้เดิมโรงงานนะครับ ปี ศูนย์สี่ รถใช้แบบว่าเจ้าของเนียนมากนะ ถนอมมากนะ ดูชุดกันชนนะ นะครับ ไฟหน้าเป็นหลอด multi-reflector นะครับ แล้วก็กระจังหน้าที่เป็นวีโก้ตัวแรก นะครับ ที่เป็นโครเมียม แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้นะครับ ตอนนั้นเปิดตัวป้ายแดงก็ เจ็ดแปดแสนอยู่นะครับ ถ้าใครเอาไปนะ มีเก็บงานนิดหน่อยนะมีช่วงเนี้ยนิดนึงกับตัวรู้สึกว่าแคลรี่บอยถ้าไม่เอาก็ถอดทิ้งได้เลย นะครับ สองแสนนะครับ ซื้อเงินสดต่อรองได้นะครับ โทรเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้นะ นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆคันนะว่ารถสีสวยขนาดไหน นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านเลยนะ ซื้อเงินสดไม่มีแวตนะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมานะ พวกล้อแม็กแหลกหลังคา แล้วก็ไฮลี่บอย นะครับนะตัวล้อเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ ล้อเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นดิสคู่หน้านะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ โช้คอัพนะครับ เขาเปลี่ยนมาใหม่นะ ตัวหน้า นะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะ เป็นกระบอกสีนี้ นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เปลี่ยนมาใหม่เช่นกันนะ โลโก้ Hilux ดี โฟร์ ดี อยู่ครบ นะครับ Hilux ดี โฟร์ ดี อยู่ครบ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง เค ดี นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับ ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มีเลนส์มาให้ นะ ดูนะ กระจกโตโยต้าแท้บานข้าง กันสาดมีให้แล้ว นะครับ มือเปิดกันรอยโครเมียม สติกเกอร์สิงโตแถมให้ นะครับ นะ ไมล์สอง เอ้ย ไมล์สองแสน ราคา สองแสน บาทนะ ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโล นะครับ ตรงนี้มีตำหนิ มันเป็นของแคลรี่บอยนะ ถ้าไม่เอาก็ถอดออกได้เลยนะครับ นะ รถแจ้งลงเล่มเรียบร้อยติดแคลรี่บอยนะครับ ด้านหลังเป็นดัมเบรก นะ พ่นกันสนิมที่คัสซีแล้วก็ดัมเบรกมานะครับ นะ ดูใต้นี้ยังใหม่อยู่เลย นะ รถใช้งานน้อยมากนะลูกค้าเอามา turn เป็นรถ อ่าเป็นรถเก๋งไปนะเพราะว่า เขาอยากขับสบายและอยากขับเกียร์ออโต้นะขับเกียร์ธรรมดามาทั้งชีวิต นะก็เลยเอาคันนี้สวยๆมาผมบอกเลยว่าไฮไลท์อยู่ข้างในเดี๋ยวผมพาไปชมว่า มันมีอะไรได้ไปบ้างนะคันนี้ นะครับ รถเป็นรถเดิม standard นะโครงสร้างนะครับค้ำหลังอันนี้เขาก็ติดมาปกตินะครับ ท่อไอเสียเดิมนะแล้วก็ช่วงล่าง นะที่อัปเกรดมาใหม่นะครับจะเป็นโช้ค นะครับทั้งสองฝั่ง นะคันนี้ราคา สองแสนห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ก่อน สองแสนห้าพัน บาทราคานี้ นะครับดูรายละเอียด detail ได้นะครับ หลังคาพวก Carryboy เนี่ยก็ใช้งานได้นะครับถ้าใครเอาไปก็ไปทำสีได้หรือไม่เอาก็สามารถถอดออกได้เลย นะครับ นะรถไม่ผุรถไม่ผุไม่มีอะไรเลยรถเนียนมากนะดูสี นะครับ นะเป็นคน turn เข้ามาเองนะครับ รับมาดูรถมาเองนะรถเดิมมากนะปีศูนย์สี่คือน็อตไม่ขยับสักตัว นะครับ Carryboy ใช้งานปกติ นะครับไม่รั่วไม่ซึมมี liner ของ Falcon ให้ Carryboy ใช้งานได้ปกติ นะครับเนียนทุกจุดนะครับราคา สองแสนห้าพัน บาทนะครับโทรเข้ามาได้เลยตามเบอร์นะครับดูโครงสร้าง นะดูโครงสร้างตัวรถเม็ดอาร์คครบ นะครับเม็ดอาร์คครบ นะครับรถสวยๆดูนะ ไม่ผุไม่มีสนิมนะรถปีศูนย์สี่ผมบอกแล้วว่าเจ้าของดูแลดี นะครับรถสวยๆและยิ่งห้องเครื่องนี่ยิ่งเนียนเลยนะ นะครับ นี่โครงสร้างด้านท้ายเดิมแล้วนะ นะครับมี Carryboy ไปให้พร้อมใช้งาน นะครับปิดทีเดียวอยู่ นะครับเป็นของสมิธสามารถสมิธอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับ สีนะฮะบางๆนะ นี่มือเปิดเปิดเข้ามาดูภายในนี่เป็นไง อันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีครีม นะครับแผงประตูก็เป็นสีเบจนะครับแล้วก็หุ้มด้วยผ้าตรงนี้นะอันนี้รถเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราจัดการให้ทั้งหมด นะครับดูนะ นะครับสวยๆดูเบาะนะครับเบาะแถวสองไม่มีฉีกขาดพร้อมพรมกระดุมไปด้วยนะพร้อมพรมกระดุมไปด้วยนะครับเป็นตีนตุ๊กแกติดมานะครับ นะรถสวยมากคันนี้นะเดี๋ยวให้ดูข้างในหน่อย นะครับดูนะครับ นะราคา สองแสนห้าพัน บาทนะถ้าท่านใดสนใจก็รีบติดต่อได้เลย นะครับโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงการันตีเป็นไง ดู เม็ดองเม็ดอาร์ค ครบ ครบหมด นะครับรถไม่มีกิ้งไม่มีตีลังกา นะครับถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวเดินข้างบนให้ดูนี่ นะครับ สวยเดิม นะครับสวยเดิม สองแสนห้าพัน บาทนะด่วนๆเลยนะตอนนี้นะยังซื้อปีใหม่เอารถกลับบ้านได้เลยคันนี้นะครับ นะแผงประตูด้านหน้าก็เป็นสีนี้ นะเป็นสีเบจสลับด้วยผ้าเช่นกัน นะครับ Toyota Vigo สองพันสี่ ตัวแรกนะมีการ ติด tweeter มานะแล้วก็ ดอกลำโพงในรถ นะใช้โครงเดิมเปลี่ยนดอกเข้ามาข้างในนะเครื่องเสียงดีมากคันนี้นะมีตัวเบาะที่เขาปะมาตรงนั้นอย่างเดียว นะครับ นี่สวยๆเป็นไง น็อตเดิม นะครับ โครงสร้างดูแก้ม นะครับแก้มไม่เคยแกะ นะใสๆสวยๆ นะครับเป็นรถบ้านนะครับคันนี้หน้าจอเป็น touch screen นะครับ ซี ดี ใส่ได้นะของ Kenwood นะเชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์เป็น manual นะครับมีที่ล็อกเกียร์ให้นะแล้วก็มี preamp นะครับ อันนี้ได้ไปแบบฟรีๆแล้วผมบอกเลยว่าเสียงดีมาก นะครับงงไหมว่ารถสี่ประตูมี pre แล้วตู้ลำโพงอยู่ตรงไหน นะอันนี้เป็นที่ล็อกเกียร์นะครับตัวแอมของรถคันนี้อยู่ใต้ใต้ใต้นี้ นะครับอยู่ใต้นี้ นะครับตัวแอมอยู่ใต้นี้ นะครับเก็บอย่างดีนะครับนะคันนี้น่าใช้งานมากๆนะเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับกระจกเดิมทุกบานนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวที่เป็น วีโก้ตัวแรกอ่ะโหสวยมากจริง นะครับกุญแจมีให้ครบสองชุด นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับ นะครับประตูเดิมหมด นะครับ tweeter มีให้หมดเลย นะดูนะซอก A ซอก B นะแก้มดูดิ สวยมาก นะครับ นะพวงมาลัยไม่มี multifunction นะแต่ดูเดี๋ยวดูผมเปิด แค่ on switch ไว้อย่างเดียวนะ นะดูหน้าจอ นะทำงานหมด นะครับตอนแรกผมก็ตกใจเอ๊ะรถ เข้ามาแล้วมันเหมือน มีเครื่องเสียงแต่ว่าหาจุดเครื่องเสียงไม่เจอก็เลย ลองเปิดฟังดูอ๋อ คือลูกค้าเขาอะ ทำตู้ไว้เล็กๆอยู่หลังเบาะด้านหลังแค่นั้นเอง นะครับ นะตัว preamp ใช้ได้หมด นะครับ นะตัวเบาะเป็นสีเบจ นะครับ นะ เนี่ยสวยๆเลย นะครับเขาเอาตู้ลำโพงเนี่ยไว้หลังเบาะตัวนี้ นะมันจะมีช่องอยู่เห็นไหมตรงเนี้ย คือตีให้มันเอียงออกมาแค่นั้นเอง นะครับซึ่งแบบแล้วเขาก็เปลี่ยนดอกลำโพงในรถยนต์หมดเลยนะมันทำให้รถคันนี้เครื่องเสียงดี นะลองลองลองดูนะ
แน่เด้อถ้าสิ
ถ้าใครใส่หูฟังจะได้ยินชัดมาก
อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
ดูนะดังมากนะครับ คือฟังสบายและลดราคาสองแสนนะ เอฟ ซี นะยังไงก็คุ้ม เดี๋ยวผมไปพาชมห้องเครื่องนะครับว่ากับ สองแสนห้าพัน บาทที่ท่านเสียไปท่านได้รถแบบนี้คุ้มไหม นะครับ นี่ห้องเครื่องยนต์ นะ เป็นไง timing เปลี่ยนแล้วไมล์แสนเจ็ดตอนนี้ timing เปลี่ยนไปตอนแสนสี่ นะครับ timing เปลี่ยนไปตอนแสนสี่นะครับเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับบอกเลยว่าขับสนุก ขับสนุกและรถโครงสร้างเดิมแบบนี้ นะครับ นะดูนะ ดูเทอร์โบอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยแล้วดูน็อตฝาโปรง นะครับไม่มีแกะ นะครับตัวบนตัวล่างดูได้เลยนะคันนี้คือตัว Toyota Vigo นะครับปี สองพันสี่ นะครับรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับรีบโทรเข้ามาได้เลย นะครับรถไม่มีกระทบนะครับดูได้เลยรถไม่มีกระทบ รถสวยมากจริงๆนะถึงอยากแนะนำนะครับใครหารถกลับบ้านช่วงปีใหม่ สองแสน นะเอาผมเอา สองแสนถ้วนเลยอ่ะจบเลยง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะมี capacitor มาให้ด้วยนะเพราะรถคันนี้มีเครื่องเสียงมาชุดเล็ก นะครับเอาไว้ฟังพอสนุกนะครับพอเดินทางมีแบบเสียงเพลงตุ๊บตับตุ๊บตับนิดหน่อย นะครับซึ่งมองว่ายังไงก็คุ้มคันนี้นะกับ Toyota Vigo ได้สี่ประตู มี Carryboy มี rack หลังคาพร้อมขนของช่วงปีใหม่นี้เลย นะครับ สองแสนบาทถ้วนไปเลยเอาไปเลยคันนี้ถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ